ช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ที่บริเวณอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นำพสกนิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีม่วง แสดงพลังถวายกำลังใจ และความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน นำขบวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวมกว่า สองร้อย คัน ขับไปทั่วเมืองนครสวรรค์ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมแสดงจุดยืนที่จะปกป้องและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ส่วนที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาว ได้นำพสกนิกรชาวอำเภอลาดยาว ร่วมเคารพธงชาติ และขบวนแห่มังกรสีม่วง แสดงพลังถวายความจงรักภักดี และถวายพระพร แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี